เงียบไม่มีเสียงตบมือ ตาคือเท่าชลาชื่อว่าตาชูชกเดี๋ยวถึงตึงถึงโต๊ะโต๊ะถึงตึงตัวสั่นงันงกระยาจกเข็นใจ ตึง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 เที่ยวเลลอนจรจัดละไปทุกวัดละทุกที่เที่ยวเลลอนจรจัดละไปทุกวัดละทุกที่เงินทองไม่มีเรื่องทีวีก็ไม่ไหว ติง ติงติง พ่อแม่นางนาแล้วท่านก็มาตายจากพ่อแม่นาแล้วท่านก็มาตายจากพี่น้องก็จนยากเลี้ยงปากท้องก็ไม่ได้ เดี๋ยวขอทานไปทั่วตั้งแต่ตัวเล็กๆขอมาตั้งแต่เด็กจนจะเดินก็ไม่ไหว จากบ้านทุนนาวิทย์จะเที่ยวไปทั่วทิศาจากบ้านทุนนาวิทย์เที่ยวไปทั่วทิศาถึงอเมริกาผมก็เคยไปไทย ที่อเมริกาผมนี่นาชอบชอบที่อเมริกาผมนี่นาชอบชอบเพราะมีพวกฮิปฮอปมาเต้นกันสะใจ มันมีโยมีเยี่ยวมันมีเหี้ยวมันมีฮึบมันเต้นจังหวะกันยุบยุบและผมนี่ชอบบรรลัย เดชาเอชะ ติงติงโต ติงติงติงผมเดินทางขอทานและผ่านมาถึงที่นี่ผมเดินทางขอทานและผ่านมาถึงที่นี่เห็นพ่อแม่น้องพี่และอยู่ที่นี่มากลาย เห็นท่านยืนประจำผมจำจะขอทานเห็นท่านยืนดำดำผมจำจะขอทานใครข้าวสุกข้าวสารผมเอาสิบล้อก็มาใส่ จะให้กล้วยก็เอาจะให้มะพร้าวหรือก็ชอบขนมขบเคี้ยวกรอบกรอบหรือจะให้โคโยตี้ก็ได้ ใครให้ทานชูชกละขออย่าให้ตกยากใครให้ทานชูชกละขออย่าให้ตกยากให้ร่ำรวยมากๆเป็นเศรษฐี ใหญ่ เป็นเศรษฐีมีทรัพย์และนับเป็นพันพันล้านเป็นเศรษฐีมีทรัพย์นับเป็นพันพันล้านและมีทั้งรถมีทั้งบ้านทั้งบริวารรับใช้ แต่ใครแต่ใครที่เหนียวไอ้กินก๋วยเตี๋ยวติดคอแต่ใครที่เหนียวไอ้กินก๋วยเตี๋ยวติดคอเวลากินกระท้อนห่อแล้วก็ให้อุดลำไส้ ขอให้ถ่ายไม่ออกและตลอดไปเพราะขี้เหนียวแล้วไม่ให้ชูชก เอ่ย ครับนี่คือ คำประพันธ์ของพระราชวิจิตรปฏิภาณ